ก้าวแรกสู่เงินล้าน ใช้ 5 เคล็ดลับนี้นะคะ เป็นสิ่งนำทางให้กับคุณค่ะ 1 ก็คือ C ค่ะ คือ commitment to be rich ค่ะ คือการมุ่งมั่นสู่ความร่ำรวยค่ะ 2 ก็คือ H ค่ะ H คือการ help people ช่วยคนให้ไปช่วยคนต่อค่ะ 3 ก็คือ A ค่ะ A คือ action ค่ะ action now ตื่นทำทันทีนะคะทำเดี๋ยวนี้ลงมือทำทันที ซึ่งจะทำให้คุณค่ะประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นค่ะ R ก็คือ result oriented ค่ะ result oriented คือการที่คุณค่ะจะต้องเล็งไปที่ผลลัพธ์นะคะ เคล็ดลับข้อที่ 5 ก็คือ never stop ค่ะ คุณจะต้องห้ามหยุดทำนะคะ ห้ามหยุดทำคุณจะต้องเดินหน้าต่อค่ะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรค ไม่ว่าจะเจอปัญหาเรื่องอะไรก็ตามแต่ หรือคุณค่ะกำลังเจอบททดสอบอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตค่ะ คุณจะต้องห้ามหยุดค่ะ การที่คุณไม่หยุดทำการที่คุณเดินหน้าต่อค่ะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ อดทนรอคอยความสำเร็จให้ได้ และจะต้องห้ามหยุดเดินค่ะ เดินจนกว่าจะถึงเส้นชัยนะคะ เดินหน้าต่อจนกว่าจะถึงเป้าหมายที่คุณตั้งใจและปรารถนาไว้นะคะ และค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนสามารถเอาเคล็ดลับดีๆนี้ค่ะ ไปใช้ไปปรับปรุงให้กับตัวคุณเอง ให้กับทีมงานให้กับองค์กรของคุณนะคะ เพื่อเดินหน้าสู่ความสำเร็จ ขอให้ทุกคนค่ะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกคนหวังและตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะคะ เงินล้านแรกเงินหลาย ๆ ล้าน หรือหลาย ๆ สิบล้านค่ะ ก็ขอให้เป็นของคุณนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จสำเร็จสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้องค์กรเติบโตและสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้นทุกๆวันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จสำเร็จสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองหวังและตั้งใจนะคะ โค้ชหมวยวาสนาโซจานอฟสกี้ค่ะ ลาทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ และเรามาพบเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ